วันนี้จะมาสอนเรื่องการทำแผลด้วยตนเองอย่างง่ายๆ ผมนายแพทย์การุณตรงนำชัย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแผลประกอบด้วย 1. อันนี้คือก๊อซที่ฆ่าเชื้อแล้ว 2. นี่คือชุดทำแผลซึ่งหาซื้อได้ทั่วไป 3. อันนี้คือ Micropore คือพลาสเตอร์ที่เราแผ่นที่เราไว้ปิดหลังจากที่เราทำแผลเสร็จ 4 5 อันนี้เหมือนกัน คือเป็นก๊อซที่เราไว้พันหรือเป็น Curafix ที่เป็นเทปกาวที่เราไว้ปิดข้างนอกเลย นะ 6. น้ำเกลือล้างแผล 7. น้ำยาที่เราไว้เช็ดฆ่าเชื้อข้างนอกแผล 8. กรรไกร 9. วัสดุติดแผลซึ่งเป็นของผลิตภัณฑ์ของบริษัทเองก็มี แบบแผ่นสีเขียวคือ Hydromesh มันคือ hydrogel ที่เคลือบบนผ้าตะข่าย ไม่มี silver nano แบบสีแดงคือ hydrogel ที่มี silver nano เอาเคลือบอยู่บนตะข่าย ใช้สำหรับแผลติดเชื้อ อันนี้ใช้สำหรับแผลธรรมดาทั่วไปนะครับ ผมจะแนะนำผู้ป่วยที่จะมาเป็นตัวอย่างทดลองให้ดูในการทำแผล ไม่ว่าแผลอะไรก็ทำแบบนี้ แต่คนไข้รายนี้เนี่ยเป็นคนไข้ที่ค่อนข้างมีปัญหาทีเดียว เขาเป็นคนไข้เบาหวานที่ควบคุมไม่ดี น้ำตาล300กว่า เบาหวานไปที่ตาต้องไปรักษาเรื่องตากันอยู่ แล้วเสร็จแล้วก็เป็นแผลที่เท้าสองข้าง มาประมาณ 3-4 อาทิตย์ แผลไม่ดี เหม็น เรารักษากินน้ำยาแก้อักเสบทำแผลทุกวัน แผลไม่ดีเลย แล้วเจ้าหน้าที่อิสเมดก็เลยแนะนำมาให้ผมช่วยดูแลให้ ผมก็เลยบอกให้เขาทำแผลเอง เราก็ใช้วัสดุติดแผลแบบนี้ แบบที่เป็น silver nano ซึ่งฆ่าเชื้อได้ด้วย นะเอาเลยครับคุณส้มเอาเท้าขึ้นมาเลยครับ โชว์แผลให้ดู ก่อนอื่นเวลาเราจะทำแผลเราก็ต้องวิจารณ์แผลเมื่อเทียบกับคราวก่อนๆก็คือหนึ่ง แผลเนี่ยไม่มีเนื้อตายขอบแผลดูดี ขนาดจาก2เซนลดเหลือเซนหนึ่งนะครับแล้วก็แผลตื้นขึ้นมาเทียบกับแต่ก่อนแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น การมีกลิ่นคือมีการติดเชื้ออยู่ แต่คนไข้ตอนนี้ได้กินยาแก้อักเสบด้วยกินกินหยุดหยุดเป็นครั้งคราวเพราะว่าแผลตรงฝ่าเท้าเป็นแผลที่คุณเดินแล้วมีการเสียดสีเพราะฉะนั้นแผลมันจะหายาก ตอนนี้ใช้เวลารักษามาประมาณเดือนกว่า เดือนกว่าแผลดีขึ้นเยอะอีกเท้าข้างหายเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะแสดงวิธีการทำแผล เริ่มต้นจาก เรา จะใช้ ชุดทำแผลซึ่งเราซื้อ จากร้านขายยา มันจะฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว มันจะมีปากคีบอยู่แล้ว เราเอาน้ำยาฆ่าเชื้อ ในนี้ผมใช้แอลกอฮอล์ก็ได้หรือว่าจะใช้เบตาดีนก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาสำลีสักหนึ่งก้อน เทน้ำยาฆ่าเชื้อลงไป นะครับเทลงไปให้มันหมาดๆไม่ต้องให้มันชุ่มมากนะครับ เริ่มต้นเราจะเช็ดรอบๆแผล ไม่ใช่เช็ดในตัวแผลนะครับเช็ด รอบๆแผลเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ ที่อาจจะมีอยู่และสกปรกที่มีอยู่ เช็ดวนจากข้างในออกข้างนอก เช็ดวน ทำให้สะอาด ให้แผลดูสะอาด เสร็จแล้วเราก็ทิ้ง นะครับขั้นต่อไป ก็คือ เอาน้ำเกลือ เราก็ใส่ลงไป อันนี้ทีนี้อันเนี้ยสามารถเช็ดในแผลได้ เราจะเช็ดทำความสะอาดให้มากที่สุดก็ไปแตะซับไปเรื่อยๆซับไปเรื่อยๆถ้ามีสกปรกเราก็พยายามเช็ดมันออกซะ ถ้ามีหนองมีอะไรก็เช็ดมันออกแต่นี้ไม่มีอะไรมากเราก็เช็ดให้มันสะอาดแล้ว ต่อไป เอาสำลีแห้งเช็ดอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันแห้งแต่ต้องระวังขุยสำลีที่จะติดด้วยถ้ามีก็ต้องเอาออกทิ้งเพราะว่ามันคือวัสดุแปลกปลอม นะครับตอนนี้แผลถือว่าดูสวย นะครับดูสะอาดแล้ว ต่อไปเราก็ติดตัดวัสดุติดแผล ซึ่งในนี้คือ Hydromesh ที่มี silver nano เราเปิดมัน แล้วเราก็เอาไปจุ่มน้ำนิดหนึ่ง เพื่อให้ silver nano มันออกฤทธิ์ได้ดี นะครับ มันจะกระจายมาออกฤทธิ์ได้ดีแล้วก็ใส่เข้าไปตรงแผล จะติดเข้าไปในแผล ถ้ามันเกินเราสามารถที่จะทับ ปิดทับมันไว้ได้ ให้มันมีความหนาเพิ่มขึ้น หรือถ้ามันไม่ยอมจริงๆก็ช่างมัน เราติดให้มันมี silver nano เข้าไป ให้แผ่นก๊อซเนี่ยอยู่ใน ผ้าตะข่ายเนี่ยมันอยู่ในแผล จากนั้น เราก็เอาก๊อซทับลงไปสักสองสามสองทบสองชิ้น แล้วเราก็เอาแผ่น หรือจะเอาผ้า ก๊อซ มาพันรอบๆเราก็ติดให้สนิท คนไข้สามารถที่จะเดินได้แต่ต้องแนะนำว่าแผลเนี่ยเราไม่ควรจะเดินมากเพราะมันจะทำให้เสียดสีแล้วทำให้แผลไม่ยอมหายเราสามารถทำได้กับทั้งคนและสัตว์แต่ในสัตว์เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องโกนขนออก มันจะเชื่อเราว่าเราเลี้ยงมันนะครับ ทีนี้ในคนเราสามารถทำเองได้ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโรงพยาบาล หรือในคนไข้ติดเตียง คุณก็ไม่จำเป็นต้องขนคนไข้ไปนะครับ คุณสามารถทำแผลเองได้ด้วยตัวเอง และต้นทุนในการทำแผลก็ไม่ได้สูงมากเกินไป